อ่ะวันนี้จะว่าด้วยสถานการณ์เศรษฐกิจทั่วๆไปเป็นไงฮะดูอาการแล้วทางรัฐบาลนี้ก็ดูงงๆกับตัวเองอยู่นะทำแผนการคลังระยะปานกลางก็เอ๊ะ GDP ไม่เห็นโตถึง 5% เลย
ครับครับก็ความเสี่ยงมันก็เยอะขึ้นอย่างที่เห็นกันนะฮะพอมา หมายถึงรัฐบาลเข้ามาบริหารจริงๆก็คงรู้ว่ามันค่อนข้างยากมากขึ้นแล้วก็ เนี่ยอย่างประชุมครม.เศรษฐกิจนัดที่1เนอะก็ผลงานที่หมายถึง มาตรการอะไรต่างๆที่เป็นรูปธรรมมันก็ เป็นเหมือนอย่างที่เราพอทราบกันเนอะว่าเป็นแบบเดิมๆพูดง่ายๆ
ยังไม่มีเลยอาจารย์นะฮะให้การบ้านไปอีก 2 สัปดาห์ค่อยมาประชุมใหม่อ่ะ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าก็เห็นในเรื่องของบสย.ประกัน เรื่องของคุ้มครองไอ้เรื่องของสินเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็เป็นภาพที่เขาทำอยู่แล้วใช่ไหมฮะเท่าที่เห็นภาพฉะนั้น
ครับ
อืม
ส่วนด้านอื่นๆเขาก็คือถ้ามองประเทศไทยที่เป็นรัฐราชการอย่างที่เราเห็นกันเนี่ยนะฮะเอาตรงๆเนี่ยก็คือว่า
อ่ะ
ให้เขา initiate อะไรเขาก็ไม่อยากทำหรอกเพราะว่ามันก็จะทำให้งานเขาหนักขึ้น
อ๋อ
ฉะนั้นสิ่ง
โอ้โหอาจารย์พูดซะแบบ
ที่จะต้อง
hopeless เลยอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ก็ใช่ก็คือมันต้องอาศัยความเป็น leadership อะฮะแล้วก็คิดเป็นองค์รวมว่าเราจะต้องทำจากที่ไหนอย่างไรบ้างใช่ไหมฮะ
อืม
ผมลองเปรียบง่ายๆอย่างจีนอย่างเงี้ยพอจีนเขารู้ชัดเจนแล้วเพราะก่อนหน้านี้สีจิ้นผิงนี่คือเขาอยากรักษาเสถียรภาพมากกว่าเรื่องของการเติบโตใช่ไหมแต่พอเขารู้ว่าเฮ้ยสามวิกฤตที่เขากำลังเผชิญอยู่คือตัวเรื่องของวิกฤตอสังหาวิกฤตในเรื่องของเงินฝืดแล้วก็วิกฤตตัวเศรษฐกิจเรื่องของการจ้างงานเนี่ยถ้ายังไม่ปล่อย
อ่ะ อืม อืม
คือถ้ายังปล่อยยังไม่แก้อย่างชัดเจนเนี่ยมันจะถลำลึกลงไปเรื่อยๆเขาก็เปลี่ยนเขาก็พร้อมที่จะเปลี่ยนท่าทีก็เปลี่ยนท่าทีอย่างแรกคือเขา
อืม
มีการเบิกจ่ายไอ้ตัวออกมาตรการ การคลัง1ล้านล้านหยวนใช่ไหมฮะแบบเป็นงบกลางปีใหม่ขึ้นมาเลยใช่ไหมขายบอลมาอะไรต่างๆเลยส่วนภาคอสังหาเนี่ยก็ไปกดไอ้เรื่องแบงค์ให้เรื่องของดาวเงินดาวให้ถูกลงเรื่องดอกเบี้ยให้ถูกลงแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือตั้งกองทุน300,000
อืมอืม อืม
ล้านมาซื้อบ้านที่
ซื้อเลยอืม
สร้างเสร็จแล้วใช่ซื้อเลยคือบ้านที่ราคาถูกหน่อยที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยแล้วก็เรียกว่ายังว่างอยู่เนี่ยแล้วก็เอามาให้คนราคาถูกๆนะครับผมซึ่งตามที่ผมคำนวณมามันคือประมาณ1 ใน 10ของบ้านที่ค้างสต็อกอยู่
อืม
ในจีนตอนนี้ฉะนั้นมันก็ช่วยได้ระดับหนึ่งและสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเขาต้องการต้องดึงเศรษฐกิจขึ้นทางที่เขาดึงเศรษฐกิจขึ้นคืออะไรคือเขาจ้ำราคาสินค้าส่งออกอย่างที่เราคุยกันใช่ไหมฮะแล้วก็ขายออกไปส่งออกให้มากที่สุดและยิ่งไปกว่านั้นที่น่ากลัวคือเขาก็เน้นในเรื่องของการไปลงทุน
อืม อ่า
ข้างนอกโดยการที่ว่าไปลงทุนแล้วก็ให้หมายถึงรัฐมีการสนับสนุนบริษัทของจีนที่ออกมาลงทุนเนี้ยโดยการขายผลิตแล้วก็ขายต่ำกว่าราคา ผมเรียนนิดนึงก็คือว่าเมื่อวานนี้ผมไป
อืม อืม ล่าสุดนี่ก็ช่วยไออุตสาหกรรมไอ้นั่นนี่ไอเซมิคอนดักเตอร์นี่ใช่ไหมฮะ
พูด ครับผม ใช่ก็มีการตั้งกองทุนอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์อีกเห็นไหมฮะคือเขาแบบเขาชัดเจนเขาคือนโยบายการคลังแบบเต็มที่แล้วก็พอนโยบายการเงินเขารู้สึกว่าเขาเป็น อัมพาตเป็นกับดักสภาพคล่องตามที่พวกเรานักเศรษฐศาสตร์พอเห็นภาพกันเนี่ยเขาก็ไม่ได้ใช้ตรงนั้นมากก็ใช้ระดับหนึ่งแต่ว่าเขาก็จะผลักด้านเนี่ยเรื่องของนโยบายการต่างประเทศนโยบายอะไรต่างๆคือเขาไปในองค์รวมแล้วเขาก็ไม่คิดด้วยว่าแบบว่าเฮ้ยถึงแม้นักเศรษฐศาสตร์จะกลัวว่าที่มันมีความเสี่ยงในเรื่องของหนี้ทั้งระบบของเขาที่สูงเกือบ
อืม
300% GDP ใช่ไหมครับเพราะว่า
อืม
หนี้ภาครัฐบาลท้องถิ่นหนี้รัฐวิสาหกิจเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่คราวนี้เขาไม่สนเขาไปโดยใช้ตัวรัฐบาลกลางเลยแล้วก็ไปสนับสนุนรัฐบาลท้องถิ่นอีกทีนึงคือแล้วก็ดันว่า
อืม ครับ
growth ที่จะต้อง เติบโตคือผ่านการส่งออกผ่านการค้าระหว่างประเทศเพื่อเอาเงินเข้ามาให้ภาพใหญ่ดีขึ้นส่วนภาพอสังหาภาพอะไรต่างๆก็มีมาตรการไปช่วยเหลือคือเขาคิดเป็นระบบแล้วเขาไปกันเป็นทั้งทีมแล้วก็ถึงแม้ความเสี่ยงมันมีอยู่ในระยะยาววินัยอะไรต่างๆมันต้องกังวลในระยะยาวแต่ระยะสั้นปัญหานี้มันแรงกว่านี่คือสิ่ง
อืม อืม อืม
นี่คือ leadership นี่คือภาพที่มันควรจะเป็นแต่ในขณะที่ประเทศไทยมันทะเลาะกันเยอะ แล้วก็พอมองแต่ละอันอย่างเงี้ยอย่างกลัวเรื่องของหนี้สาธารณะที่จะ เพิ่มขึ้นอะไรต่างๆจะชนเพดาน
อ่าอ่า
70% อะไรต่างๆแล้วเนี่ยแต่ไม่ทำอะไรเนี่ยเศรษฐกิจมันจะยิ่งแย่เศรษฐกิจมันจะยิ่งแย่มันก็จะทำให้ภาระการได้หมายถึงรายได้ของรัฐเนี่ยในระยะต่อไปมันน้อยลงอันนี้เป็นสิ่งที่บริษัทจัดอันดับเครดิตเรตติ้งเขากังวลยิ่งกว่าเรื่องของหนี้สาธารณะที่สูงอีก
อืม อืม อื
ฉะนั้นมันต้องคิดแล้วว่าเอ้ยไอมาตรการเนี่ยจะช่วยมันควรถ้าเผื่อเศรษฐกิจมันแย่แล้วปล่อยให้มันแย่อย่างนี้แล้วเรามีทั้งปัญหาระยะสั้นระยะยาวอย่างเงี้ยเราควรแก้แล้วแก้เนี่ยมันก็ต้องแก้ระยะยาวหรือเปล่ามันควรจะสร้างโครงสร้างพื้นฐานเลยไหมมีโครงการขนาดใหญ่เอาชัดเจนถนนสะพานอะไรต่างๆที่แบบให้มันชัดเจนให้มัน
ม ครับ อืมอืมอืม
ไม่ได้ฝันเลื่อนลอยนะครับผมนะแล้วก็ไม่ใช่แจกเงินที่มันมาแล้วก็หายไปในขณะเดียวกันถ้าจะทำอย่างนั้นได้เนี่ยพวก
อืม อืม
ฝั่งด้านตุลาการอะไรต่างๆก็ต้องเห็นภาพว่าเขาสร้างเพื่อประเทศนะไม่ใช่ว่าแบบว่าเฮ้ยจะต้องระวังเรื่องความเสี่ยงจะมีโครงการอะไรก็ระวังเรื่องหนี้อะไรต่างๆอันนี้อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือการเงินผมก็ยังเชื่ออยู่อย่างเดิมว่าแบบ
อืม ครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยนโยบายการเงินมันตึงตัวเกินไปมองภาพง่ายๆคืออย่างดูอย่างในสิงคโปร์ฮะ
อืม
GDP เขาโต3เงินเฟ้อเขา3บ้านเรา GDP 1.5 เงินเฟ้อ
อืม
0.2 แล้วเรา
อืม
รายได้ต่อหัวจนกว่าเขา 4-5 เท่าอ่ะ คือแบบ
อืม
มันไม่มีเหตุผลเลยว่าจะต้องไปกังวลในเรื่องของความเสี่ยงเงินเฟ้อหรืออะไรต่างๆหรือว่าหนี้ครัวเรือนโอเคถึงแม้มันจะสูงเนี่ยแต่ว่าถ้าเผื่อมันเป็นอย่างนี้มันก็ไม่มีรายได้เข้ามาตัว GDP ข้างล่างในสัดส่วนหนี้ต่อ
อ่า
GDP หนี้ครัวเรือนต่อ GDP อ่ะถ้า GDP มันไม่โต คุณจะลดหนี้สาธารณหนี้ครัวเรือนต่อ GDP คุณต้องลดหนี้คือคุณต้องกดการปล่อยสินเชื่อเข้าไปอีก ใช่ไหมฮะคือมัน
อืม
แล้วถ้าเผื่อ leadership คือคนที่มองภาพรวมสูงกว่าแบงก์ชาติเนี่ยก็ต้องเห็นภาพนี้แล้วมันก็ต้องคุยกันให้ชัดเจนว่าเฮ้ยนี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในระยะต่อไปนะถ้าคุณมัวแต่ระวังแต่ภาพอย่างเงี้ย
อืม
คือการคลังการเงินทุกอย่างมันควรจะต้องผลักไปด้วยกันในประเทศเพื่อให้มันผลักดันให้ได้ซึ่งถ้ามันไม่ใช่อย่างนั้นมันก็แย่ต่อไปผมขออนุญาตนิดนึงวันนี้
อืมอืม
อืม
นะฮะเมื่อวานนี้ผมไปพูดให้กับบริษัทใหญ่บริษัทหนึ่งขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันบริษัทใหญ่
ครับ
ครับ
ระดับประเทศนะครับผมเขาก็พยายามทุกอย่างในการที่คือเขาไปขอให้ผมไปเล่าให้ฟังในเรื่องของปัญหา geopolitics ปัญหาภูมิรัฐศาสตร์โลกที่มัน
อืม
กำลังเปลี่ยนไปภาพอะไรต่างๆผมก็ไปเล่าด้านนั้นว่าจีนกำลังเข้ามาอย่างที่เราคุยกันเนี่ยเข้ามามากขึ้นใช่ไหมฮะแล้วก็เรื่องการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆแต่
อ่า
point ของเขาคือเขาบอกว่า บริษัทเขาซึ่งเขาทำธุรกิจหลายอย่างมากเขาบอกเขาเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ย player ของจีนเนี่ยกำลังเข้ามาลงทุน ในประเทศไทยในธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่ หนึ่งในธุรกิจที่เขากำลังทำอยู่แล้วไอ้ player เนี่ยจะมา 5-6 รายตอนนี้มาแค่2รายแค่มาแค่
อืม
ครับ
2รายเนี่ย dump ราคาสินค้าที่เขาผลิตเนี่ยลงมา20 กว่าเปอร์เซ็นต์ ทำให้เขาเนี่ยเริ่มมีปัญหาแล้วเวลาไปออกอีเวนต์อะไรต่างๆเนี่ยคือเห็นภาพชัดเจนเลยว่าอะไรอะว่า
อืม
บริษัทจีนเนี่ยคือเข้ามาเล่นตรงนี้แล้วกำลังจะดึง market share มากขึ้นเรื่อยๆ
อื
เราเห็นในหลาย
ม
ธุรกิจนะครับผมรวมถึง อย่างธุรกิจที่คุยกันได้คือรถยนต์เห็นได้ชัดเลยคือว่าไอ้มอเตอร์โชว์มอเตอร์เอ็กซ์โปที่ผ่านมาทั้งหลายเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้มันคือบริษัทญี่ปุ่น
อืม อ่า
4-5 บริษัทข้างบนใช่ไหมฮะ
อืม
ซึ่งบริษัทไทยขนาดใหญ่เนี่ย
ใช่ครับ
ก็มีสายหมายถึงมีการทำธุรกิจกันกับบริษัทญี่ปุ่นเหล่านี้ตอนนี้เราเห็นชัดเลยว่าเหลือแค่2บริษัทก็คือ Toyota Honda ที่อยู่เป็น top 2หลังจากนั้นไล่ลงมาเป็นตับนี่คือ
อืม
player จีนหมดเลย แล้ว player จีนสายของเขาเนี่ยมัน
อื ม
เข้ามากับสายการผลิตไทยเนี่ยค่อนข้างน้อยมากในปัจจุบันนะฮะ ในอนาคตอาจจะต้องดูว่าเราจะสามารถที่จะมีลิงก์กันได้แค่ไหนในตัวถังในอะไรต่างๆเนี่ยแต่ถ้าเป็นภาพอย่างนี้มันคือ
อ่ะ อืมอืม
ทุกอย่างเข้ามาอัดเพราะว่ามันกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงของโครงสร้างใหญ่ของโลกที่เรากำลังจะเปลี่ยนจากไอ้เรื่องของจากอเมริกามาเป็นจีนซึ่งตอนนี้อเมริกาก็จะมีการสู้กันโดยการใช้ไอ้เรื่องของการค้าการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยทำให้จีนเขาต้องแก้ลำด้วยวิธี
อืม ครับ อ่าอ่าขึ้น ขึ้นภาษีกีดกันการค้ากันอ่า
ใช่ใช่ใช่ฉะนั้นเนี่ยจีนเขาก็หาทางออกด้วยการที่เขาก็ต้องดั้มราคาแล้วเขาก็ เนื่องจากเศรษฐกิจเขายังไม่ดีมากแล้วเขาก็เลยต้องไป FDI ข้างนอกเพื่อดึงเอารายได้กลับเข้าประเทศ ใช่ไหมเหมือนสมัยญี่ปุ่นตอนสมัยปี
อืม
80 แต่ว่าที่มันน่ากลัวกว่าคือเขาไปเนี่ยถ้าให้คิดภาพง่ายๆเหมือน อย่างผมชอบปล่อยปลาเวลาวันสำคัญศาสนาหรือว่าวันอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ครับ
มันเหมือนกับว่าที่เขากลัวกันว่ามันคือปลาดุกรัสเซียที่อย่าเอามาปล่อยในไอ้นั่นนะใช่ไหม
อ่าเออเออ
อ๋อมันจะทำลายระบบนิเวศทั้งหมดใช่ไหมอืมอืม
ใน แม่น้ำลำคลองเราอะ ตอนนี้เรากำลังโดนอย่างนั้นเลย
มันจะ disrupt อ่า
ใช่ตอนนี้เรากำลังโดนอย่างนั้นเลยเรากำลังโดน
อืม
ปลาจีนเนี่ยแหละมากินในระบบนิเวศไทยเนี่ยแล้วถ้าเราไม่แก้ตอนนี้เราจะยิ่งแย่ยิ่งขึ้นนอกจากเรื่องโครงสร้าง
อืม
เศรษฐกิจเรื่องของนโยบายการเงินการคลังที่แย่แล้วเรายังมี disrupt จากเรื่องของจีนอย่างที่เห็นด้วยฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่ง
ครับ
อืม
โอ้
ที่ค่อนข้างกังวลครับผมครับครับ
อืมอืมท
อืมอืม
ีนี้อย่างเขาเรียกอะไรนะคณะกรรมการเศรษฐกิจประชุมก็
เออไม่ใช่ครมเศรษฐกิจนะอาจารย์
ผม มันก็สะท้อนภาพอย่างอาจารย์พูดเหมือนกันก็คือว่าเอ้าบอกว่าแจกการบ้านให้ทุกกระทรวงเอามานำเสนอแต่มองถึงเวลาจริงๆก็ดูเหมือนอิดอิดเอื้อนๆกันที่เสนอมาที่ดูเป็นรูปธรรมก็เรื่องเดิมๆหมดเลยมันไม่มีอะไร
อืม
ก็เขา
ว้าวนะอาจารย์แล้วรัฐบาลเองก็ไม่ยักจะ initiate เนอะหมายถึงว่า
ใช่ใช่ก็อย่าง ครับอ่ะ ใช่
มาบอกไปเลยว่าจะทำอะไรใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่เพราะเขาไม่มีคนคิดมั้งผมไม่รู้เหมือนกันว่าเขาหรือว่าเขาติดอยู่กับpolicy ซึ่งเขาคิดว่าเฮ้ยอันนี้แหละเป็นสิ่งที่เขาหาเสียงมาแล้วเขาต้องทำให้ได้ก็คือแจกเงินหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อคือไอ้เจ้าดิจิตอลวอลเล็ตอืม
ใช่ใช่คือบางทีเนี่ยถ้าเผื่อเราลองละแบบลองปล่อยบ้างแล้วลองมาคิดในภาพใหญ่เนี่ย คือตอนนี้มัน
อืม
ครับ
ต้องการสิ่งที่แก้แบบอย่างที่จีนเขาทำอยู่แล้วอ่ะคือมันต้องคิดภาพองค์รวมว่าเฮ้ยถ้าเศรษฐกิจมันกำลังแย่มันกำลังถอยอย่างเงี้ยต่อให้โลกมันจะฟื้นตัวบ้างแต่ว่าเราก็กำลังแย่อยู่แล้วเรายังเจอปัญหา
อืม
อืมอืม
disrupt จาก อย่างที่เห็นเนี่ยเรามันต้องแก้อย่างอื่นไหมเราต้องคิดถึงการตั้งทั้งระยะสั้นทั้งความสามารถแข่งขันระยะยาวไหมนโยบายการเงินการคลังมันต้องสอดคล้องไหม sector ไหนที่มันแย่เราควรจะ
อืม
support ยังไงไหมมันคือมันต้องมี master plan ที่คิดแบบเป็นระบบอะไม่ใช่คิดแต่ว่าจะเอาไอ้ตัวเรื่องของ
อืมอืม
policy ที่เป็นของพรรคตัวเองที่หาเสียงไว้แล้วเข้ามาแล้วก็ ไอ้ตัวไอ้ภาคราชการเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันผิดกับกฎระเบียบอะไรต่างๆที่มีอยู่
อ่าอ่า
แล้วก็จะคิดถ้าคิดแต่จะ quick win quick win มันก็ลำบากในจุดนี้ เห็นภาพใช่ไหมอันนี้เตือนด้วยความหมายถึงแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะว่าในเชิงการเมืองเลยนะเตือนให้เห็นภาพว่าแบบเฮ้ยมันต้องคิดภาพอย่างนี้ก่อนแล้วยอมตัดทั้งหมดแล้วก็แล้วมองในภาพใหญ่นะครับผมครับครับ
อ่า อืม อืมอืมอย่างอันนึงนะอาจารย์ไม่รู้อาจารย์เห็นด้วยกับผมเปล่าอย่างเขาพูดกันถึงว่าอ่ะไอ้งบประมาณปี67เนี่ยมันเหลืออีกไม่กี่เดือนแล้วทำไง
คือ ฮะอันนี้คือสิ่ง
อืม
ที่จะเร่งเบิกจ่ายออกมาให้เร็วขึ้นเนี่ยถ้าจะโฟกัสไปมันก็ต้องไปแก้กฎระเบียบบางอย่างซึ่งรัฐบาลเนี่ยก็ต้องไปดำเนินการตรงนี้เช่นว่าเฮ้ยเบิกจ่ายงวดงานให้มันเร็วขึ้นมากขึ้นไหมแทนที่จะแบบ
ครับ
สมมุตินะ 100%ของวงเงิน
ครับ
เบิกเป็นงวดงวดเท่านี้เท่านั้นเนี่ยมันก็ได้ไปทีละนิดทีละนิดใช่ไหมแต่ถ้าเราอยากให้เม็ดเงินมันไหลเข้าสู่ระบบได้เร็วเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนกฎกติกาพวกนี้ซึ่งมันอยู่ในอำนาจของรัฐบาลทำได้
ใช่ครับ
แต่ว่าเขาก็ไม่เขาก็แค่เหมือนพูดไปอะว่า
ครับครับ
ไปเร่งเบิกจ่ายแต่มันไม่ลงรายละเอียดนะอาจารย์ว่าไหม
ครับ ครับครับ ผมพูดอย่างหนึ่งแล้วกันอันนี้ไม่ใช่อะไรอันนี้เคยได้ยินสมัยทำงานมาใหม่ๆเขาบอกว่าสมัย อดีตนายกทักษิณเป็นนายกอยู่เนี่ยคือแบบแกลงไปบี้คือแกนั่งหัวโต๊ะในเรื่องประชุมมาเรื่องครม.เศรษฐกิจเนี่ยแล้วกรมไหนกระทรวงไหนที่ช้าเนี่ยแกเข้าไปบี้เลยว่า โครงการไหนช้าโครงการไหนมีปัญหาอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคือเข้าไปบี้ขนาดนั้น
อืมอืมอืม
จนหัวหน้าหน่วยงานเนี่ยต้องแบบก็คือ ต้องรีบออกมาทำตามที่ว่าเพื่อเร่งอัตราการเบิกจ่าย การบริหารราชการเนี่ยผมมองว่ามันต้องอย่างนี้มันไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราลอยๆแล้วก็
อืม อืม
การบริหารคือการนั่งโต๊ะประชุมมันไม่ใช่ขนาดนั้นนะมันคือ day to day job ที่มันเข้าไปที่ผมไม่รู้ว่าคือเข้าใจว่ารัฐมนตรีคลังท่านใหม่คุณพิชัยเนี่ยก็ดูเป็นท่านก็รายละเอียดเยอะเหมือนกันนะแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วในที่สุดแล้วมันอาจจะต้องรัฐมนตรีคลังหรือถึงนายกหรือเปล่าที่เข้าไปที่ขนาดนั้นหรือเปล่าที่จะมีอำนาจในทุกหน่วยงานไม่ใช่กระทรวงเฉพาะกระทรวงการคลังอย่างเดียวหรืออะไรเงี้ยคือแบบ
อืม อืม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  อืมอืมอืม
แค่ day to day operation แต่ต้องเข้าไปทำให้ดีอะครับผมมองว่ามันต้องอย่างนั้นนะมันถึงจะประเทศมันถึงจะไปได้ถ้าคิดในเชิงการบริหารอย่างนึงอะแต่ว่าผมก็คิดว่าแค่การเบิกจ่ายมันก็ดีระดับหนึ่งแหละแต่ว่านั่นก็คือออนพาทำได้มากดีที่สุดก็คือแค่แถวแถว3ใช่ไหมคือรัฐบาลก็บอกพยายามจะให้ได้อย่างน้อย
อืม อ่ะ
2.5 ถึง 3 อะไรแถวๆนั้นใช่ไหมแต่ถ้าเผื่ออยากจะให้มันไปกว่านั้นรวมถึงโจทย์สำคัญที่เราคุยกันทุกวันมันคือความสามารถในการแข่งขันที่เรากำลังแย่อยู่อะไรต่างๆมันต้องทำมากกว่านั้นไหมมันต้องคิดไปมากกว่านั้นไหมคิดมากกว่าการแค่แจกเงินไหมแต่ก็ต้องยอมรับว่ารัฐบาลเขาก็ติดปัญหาเรื่องของไอ้ฝั่งตุลาการแหละพอจะโครงการขนาดใหญ่หรืออะไรใหญ่ๆมันก็มีปัญหาอะไรเงี้ยแต่ว่า
อืมอืม อืม
ผมก็เชื่อว่ามันก็ควรที่จะต้องทำมากกว่าแค่นี้แล้วก็ ไอ้นโยบายที่มันทำแล้วมันก่อให้เกิดการ ความสามารถในการแข่งขันความสามารถในการผลิตในอนาคตอ่ะผมไม่รู้ว่าเรื่องของ อะไรอ่ะ ไอ้ตัว entertainment complex หรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้ ความสามารถในการผลิตของเราดีขึ้นในระยะต่อไปหรือเปล่าหรือมันอาจจะไปโปรโมทในเรื่องของตัวอะไรอะ
อืม
ตัวการท่องเที่ยวก็ไม่รู้นะฮะแต่ว่าถ้าเผื่อเรามีโครงสร้างพื้นฐานการถนนสะพานรถไฟความเร็วสูงอะไรอย่างเงี้ยมันดีกว่าไหมก็อาจจะอันนี้ก็เสนอเป็นอีกทางหนึ่งครับผมครับ
ครับ อืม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  อืมเพราะตอนนี้พอไปติดไอ้กับดักดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยมันก็เลยทำให้บางอย่างก็ชะงักไปอีกนะ
ครับ ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะมันก็เลยละล้าละลังไปหมดนะอาจารย์แล้วเรายังไม่รู้ด้วยว่าด้วยซ้ำไปว่าที่สุดแล้วเนี่ยไอ้โครงการนี้มันจะเกิดหรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
จนถึงนาทีนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่
อืมยังไม่มีใคร
แล้ว
ครับ
ยืนยัน
ในแง่ตลาดเงินตลาดทุนนักธุรกิจอะไรมันก็เหมือนรอรอรีรีกันกับไอ้เจ้าโครงการเนี้ยใช่ไหมฮะอาจารย์
ใช่ครับ
ใช่ ครับ
อืม
ก็ถ้าเผื่อเอาให้ชัดเจนเลยว่าจะทำไม่ทำหรือทำได้ไม่ได้ยังไงเพราะว่าเท่าที่ได้ยินมามันก็ตอนนี้ก็ล่าสุดก็เหมือนติดกันที่ระบบหรือเปล่าใช่ไหมฮะแล้วก็
อืม
ใช่ครับ
เข้าใจว่าในฝั่งของหน่วยงานที่กระทรวงดีเขาดูแลว่าจะทำเป็นในเรื่องของ
ไอ้ซูเปอร์แอปเนี่ยนะ
แอปทางรัฐอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
มันไม่ง่ายนะเพราะว่าอย่างของแอปของ SCB Easy Invest อะไรต่างๆของ InnovestX เนี่ยโหกว่าจะ develop ได้มันก็เป็นปีอะแล้วมันก็ใช้งบค่อนข้างเยอะมากเข้าใจว่าได้ยินว่างบในการทำแอปเนี่ยก็ไม่ได้เยอะมากหมายถึงไอ้ตัว
อ่า อืม
super app เนี่ยก็ คือมันมีปัญหาในเชิงเทคนิคด้วยไม่ใช่ในเชิง ไอ้ตัวนั้นอย่างเดียวก็
อืม
ลองดูแล้วกันนะเพราะว่า ถ้าเราลองคิดว่าเป็นภาพระยะยาวแล้วก็เนี่ยเราจะทำยังไงให้ประเทศเนี่ยไอ้ภาพระยะสั้นก็จะได้ก็พักไว้แล้วก็มองภาพระยะยาวกันในขณะเดียวกันก็ถ้าเผื่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานอะไรต่างๆมันก็ช่วยระยะสั้นได้ด้วยครับผมก็เสนอประมาณนี้ครับผมครับ